นะครับเช้านี้พามาชม Ford Everest นะฮะคันนี้มาด้วยอาการกลอนฝาท้ายเปิดไม่ออกนะครับอันนี้เป็นกลอนตัวเก่านะฮะ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เราจะสับนะครับ ก็สับ turn ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราซ่อมทิ้งไว้นะครับมาถึงก็ไม่ต้องรอนานนะครับสามารถสับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ดูนะฮะงาน โอ อี เอ็ม ใหม่นะครับตัวนี้ตัวใหม่นะครับ สวยเหมือนกันเลยนะมอเตอร์ตัวเดียวกันเลยนะฮะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชมนะฮะตอนใส่เสร็จแล้วทดสอบว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราประกอบกลอนเรียบร้อยนะฮะทดสอบว่ากลอนล็อกไหมนะครับ อันนี้เปิดผ่านสวิตช์ด้านหน้านะฮะโอเคนะครับกลอนล็อกเรียบร้อยฮะสองจังหวะเหมือนกันนะฮะเปิดด้านหน้าครับอ่ากลอนเปิดมาฮะ นี่นะครับกลอนตัวใหม่ที่ใส่เข้าไป ยึดน็อตนะครับทั้งหมดสามตัวนะฮะหนึ่ง สองและสามนะฮะเสียบปลั๊กตำแหน่งเดิมเลยนะฮะงาน โอ อี เอ็ม นะครับไม่ตัดต่อนะฮะอันนี้ของเดิม เนี่ยฮะของเดิมตีแรกเป็นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เสียคือมอเตอร์ตัวนี้นะครับมอเตอร์ตัวนี้กลอนเขาไม่ได้เสียนะฮะมอเตอร์เสียนะครับ โอเคนะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวทดสอบตรงฝาท้ายอีกทีนะฮะเมื่อกี้เปิด ผ่านสวิตช์อันนี้เปิดผ่านรีโมทฮะอ่ะลองดูฮะอันนี้ปิดนะฮะปิดผ่านรีโมท ทดสอบให้ครบนะฮะแต่อย่างที่เราเปลี่ยนกรอนแล้วนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวกรอนล็อกกรอนล็อกที่สองนะฮะเปิดฮะเปิดผ่านรีโมทครับ โอเคนะครับเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเปิดผ่านสวิตช์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ ให้ช่างเปิดผ่านสวิตช์อย่างนี้ทีนึงฮะ จะเปิดได้สามจุดนะฮะ เปิดสวิตช์นะครับเรียบร้อย โอเคครับเปิดอีกทีครับเปิดตรงสวิตช์ ฝาท้ายอีกทีครับโอเคครับ เรียบร้อยนะครับใครเจอปัญหากลอนฝาท้ายเสียสามารถตีแรกได้หรือจะเปลี่ยนทั้งใหม่ทั้งตัวก็มีนะครับ inbox มาสอบถามที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ